พอพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติจะให้เตรียมการเนี่ยฉันก็เครียด
เออถูก
ครับ
ประเด็นนี้คือแบบบางทีไม่ได้มีสมองสำหรับเตรียมการมีสมองไว้เครียดก่อนอย่างเดียว
อืม
เออเนาะ
เพราะฉะนั้นนะคะอุ้มก็เลยไป search เรื่องราวคลายเครียดมาให้ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือเกมนั่นเอง
ค่ะ
ชอบเล่นเกมไหมคะ
อืม ชอบครับ
ชอบแต่ต้องฟรีนะ
โอเคสนองนี้พี่บีมแล้วก็คุณผู้ชมที่ชอบเล่นเกมฟรีๆเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเกมที่นำมาฝากกันนะคะมีถึงสามเกมด้วยกันค่ะเป็นแอปพลิเคชันเกมใหม่ของอสค
ครับ อืม
อ๋อ
องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
ThaiDenmark ไง
ไทยเดนมาร์กอย่างนี้เก๋นะจ๊ะมี
อ๋อ
อืม
เกมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูภาพเกมพร้อมๆกันค่ะสำหรับเกมแรกนี้นะคะก็คือเกม ThaiDenmark Milk วิธีการเล่นเนี่ยเราก็ใช้นิ้วนะคะรูดที่จุกนมของแม่วัว
เฮ้ย
อ๋อ
คือยิ่งยิ่งมีความรวดเร็วในการรีดนมวัวมากเท่าไหร่ปริมาณของนมก็จะได้มากขึ้นเท่านั้น
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใครเคยเล่น Cooking Mama ของฝรั่งตอนนี้คนไทยทำแล้ว
ครับ
เออ
จ้า
เออ
ก็กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวก็สลับเอานะคะบางทีเดี๋ยวแขนโตข้างเดียว
เออถูก
นะคะสำหรับเกมนี้ก็ง่ายๆน่ารักน่ารักอีกเกมนึงค่ะก็คือเกม
เอาสนุกสนุก
ThaiDenmark เบอร์เซล
ค่ะ
เกมนี้มันคือเกมเรียงกล่องนม
อ่า
อืม
วิธีการเล่นก็คือว่าเรียงให้ได้อย่างน้อยสามกล่องแล้วกล่องก็จะหาย
ครับ
อ๋อ
เออมันเหมือนมันเหมือนไลน์เบอร์เซลอ่ะ
ตึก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 
อืม ตึกตึกตึก
ตึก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 
ใช่
ตึกตึก
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติพอกล่องหายปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคะแนน
อ๋อ
อืม
แล้วเลเวลมันก็โดน up ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อโอเคนะ
ครับ
โอเคแต่ถ้าเกิดเรียงไม่ได้ก็แม
แอ่
game over อย่างนี้ส่วนเกมสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเกม
วทลายไป
ThaiDenmark Box
เออ
เกมนี้ก็คือเกมต่อลังนมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วิธีการเล่นนะคะเขาจะให้เราเรียงกล่องนมให้ได้สูงที่สุด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสผิดพลาดแค่สามครั้งเท่านั้น
อืม
ขอบอกว่าเกมนี้ไม่ได้เล่นแค่แบบเอาแต้มเฉยๆหรือว่าเอาไปเหยอะกับเพื่อนเฉยๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติคุณเล่นแล้วเนี่ยมันจะสะสมแต้มแล้วเอาไปแลกของสมนาคุณได้ด้วย
อืม
อ๋อก็หนุกหนุกนะฟรี
ว้าว
หนุก
เออ
ด้วย
หนุกได้เสื้อรูปสัตว์แล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องวัวแดงแบบนี้
นี่ไง
อ๋อแสดงว่าเล่นฟรีคลายเครียดแล้วก็ได้ของด้วย
เก๋ไหม ได้ของ
ครับ
เออก็น่าจะได้นะ
ด้วยและที่สำคัญนะคือมันเป็นเกมที่แบบของคนไทยทำอ่ะ
โอ้นี่แหละภูมิใจนะ
มันเป็นความภูมิใจแล้วมันสนุกอะครับทุกคนครับ
เออก็สามารถสนุกสนานกันได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปนี้ฟรีๆได้เลยค่ะโดย
เนาะ
search เข้าไปใน App Store นะคะ search ว่า Thai Denmark Milk Game
ครับ
แล้วคุณก็จะได้แอปนี้มาเล่นแบบฟรีๆเลยและที่สำคัญนะคะแฟนๆชาวรายการ
อ๋อ ค่ะ
ไอ ที ดูรายการแล้วรู้สึกว่าแบบเล่นเกมไม่เก่งอ่ะฉันจะได้ตุ๊กตาแบบนี้ไหมอ่ะอย่าได้แคร์นะคะเรามีมาแจกฟรีๆค่ะถ้าอยากรู้รายละเอียดแล้วก็กติกาในการได้หมอนแบบนี้นะคะเข้าไปที่
เออ
Facebook ของเรานะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอทีนคลับ นั่นเองค่ะ
ครับผมเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้กิจกรรมดีๆ
ค่ะ
รอทุกคนอยู่ใน iTeen Activity ไปดูกันเลยครับ